ไปขยุ่มอีกข้างหนึ่งนอกจากนอกนะคะ อย่าไปโดนด้านในนะคะ แล้วก็ลูดออกแล้วก็ใส่ถุงแดงได้เลยค่ะ อ่า อย่าให้กระเด็นสะบัดนะคะ อย่าให้กระเด็นสะบัด วิธีถอดถุงมือใครที่อยากลองนะคะ มาหยิบถุงมือแล้วไปลองทำได้นะคะ ว่าเวลาถอดเวลาถอดใส่นะคะ โดยที่ไม่สัมผัสเชื้อโรคนะทำยังไงนะคะ <laughs> อ่า ทิ้งไปครับ อ่า แล้วก็เอาอีกนิ้วหนึ่งแหย่เข้าไปในร่อง
อ่ามือไม่ต้องยกขึ้นมาสูงนะคะ
ที่เราทำรูไว้
เอานี้ แล้วก็
รูดออก
รูดไปอย่างนี้
อ่า นั่นแหละค่ะ โอเค นั่นแหละถูกต้อง ฝากดูน้องอีกคนนึงด้วยค่ะ ที่มองไม่เห็น อ่า เรียบร้อยเนาะ ต่อไปขั้นตอนที่สองคือการถอดเฟซชิลด์ ใช้วิธีจับยางยืดด้านหลังค่ะ สองข้าง ยืดออกไปข้างหลังนะคะ แล้วก็ยกข้ามศีรษะมา แล้วก็ใส่ไว้ในถุงแดง โดยห้ามให้สะบัด
วางลง
อ่า ค่อยๆเบาๆนะคะ ตอนนี้เชื้อโรคอยู่ตรงกระจังหน้าเยอะมากนะคะ เยอะจริงๆนะคะ ถ้าเกิดใครถอดแล้วสะบัดกระเด็น เชื้อโรคอาจจะเป็นอันตรายต่อเราได้ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สามถอดชุดกาวชุดหมีนะคะ อ่ะ ถอดยังไง หนึ่ง ตอนนี้เรามีเทปกาวก่อน มโนว่าเราติด ติดเทปกาวอยู่นะคะ เวลาเราทำเราก็คือดึงเทปกาวที่ติดอยู่ค่อยๆลอกลงมานะคะ
ข้างนี้หยิบ
ค่อยๆลอกออกมานะคะ โดยมือหนึ่งข้าง เสร็จปุ๊บก็รูดซิปนะคะ ที่ล็อกไว้รูดจนสุด
ให้มือหยิบเข้าไปข้างในเลย
หาซิปเจอไหมคะ อ่า ค่อยๆรูดลงมานะคะ หาเจอไหมคะ อ่า รูดมาจนสุดเนาะ โอเคนะคะ อ่า จากนั้นก็ถอดชุดด้วยการ อ่า จับส่วนที่เป็นฮูดออกก่อนนะคะ ดูแบบนะคะว่าน้องบอยเขาจับฮูดยังไงนะคะ จับด้านนอกค่อยๆจับ และใช้ทักษะการเต้นของเรานะคะ ด้วยการ เอ่อ จับเอวสะบัดไหล่ขยับไหล่ซ้ายขวานะคะ ค่อยๆเลื่อนลงนะคะ ใช้ไหล่ขยับไหล่ช่วยนะคะ อ่า ให้พ้นไหล่ออกมา มาพอมาถึงข้างล่างลำตัวแล้วก็ค่อยๆม้วนนะคะ เอามือช่วย ยังไม่ต้องเอาแขนเสื้อหลุดออกมานะคะ แขนเสื้อยังอยู่ในเสื้อนะคะ อ่า ม้วนลงไปค่อยๆม้วนลงไป อ่ะยังไม่ต้องเอาออกจากรองเท้านะคะ เพราะว่าเราจะถอดบูทออกไปพร้อมชุดเลย อ่า จากนั้นเมื่อชุดเราไปกองอยู่ที่บูธ รอก่อนนะคะ เอาคนนี้รวดเร็วมากเนื่องจากฝ้าเยอะมากค่ะ พี่ตอนนี้มองไม่เห็น ทำเกินเพื่อนไปแล้วนะคะ อ่า แล้วเราค่อยๆยกขาออกจากบูธไปด้านหลังนะคะ ยกขาถอดออกก้าวไปด้านหลังนะคะ ก้าวไปด้านหลัง อืม อ่า ชุดกับบูทมันก็จะอยู่เป็นชิ้นเดียวกัน นึกออกปะคะ เป็นไง เป็นยังไงคะอาการ ช่วยเพื่อนหน่อย เร็ว อ่า ใครถอดได้แล้วใส่ถุงแดงได้เลยค่ะ อ่า โอเค เล็ก ไม่เป็นไรค่ะ วิธีการแก้ปัญหา อะไรหลุดออกมาบ้างลูก อ่า ไม่เป็นไร ไม่ ไม่ ไม่ต้องกังวล กรณีที่ leg cover หลุดออกมาด้วย กรณีที่ leg cover หลุดมาด้วย ให้เราเตรียมรองเท้าแตะหรือรองเท้าที่สะอาดอีกหนึ่งคู่นะคะ เตรียมรองเท้าแตะหรือรองเท้าที่สะอาดอีกหนึ่งคู่ คนที่ leg cover เหล็กหลุดน้องไปเหยียบรองเท้าสีส้มเลยลูก ก็ต้องเหยียบอยู่บนรองเท้าที่สะอาดนะคะ อย่างนี้ค่ะ แทนนะคะ อันนี้คือการวิธีการแก้ปัญหา อ่า ต่อไปค่ะ ถอดถุงมือยางสีฟ้าค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ขยุ้มตรงอุ้งมือนะคะ ลูดขึ้นไปเกี่ยวตรงนิ้วโป้งนะคะ ทำเป็นร่องไว้นะคะ ทั้งสองข้าง
ถอดที่ไหนอ่ะ
เวลาทำงานอย่ายกถุงมือมาใกล้หน้าเกินไปนะคะ ทำอยู่ระดับเอว แล้วก็ยื่นไปข้างหน้า อยู่ระดับเอวแล้วยื่นออกไปข้างหน้านะคะ นะคะ แล้วก็ทำทั้งสองข้าง แล้วก็ใช้ปลายนิ้วชี้นะคะ แหย่เข้าไปในช่องรูที่เราทำไว้ แล้วค่อยๆรูดออก อย่าให้สะบัดแรงนะคะ อ่า แล้วก็ถอดลงไปไว้ในถุงแดงได้เลยค่ะ ถุงแดง ถุงดำ ถุงติดเชื้อนะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ อ่า เสร็จแล้ว ตอนนี้เราไม่มีถุงมือ เราต้องล้างมือทุกขั้นตอนในการทำงาน อ่า ผู้ช่วยนะคะ เวลาทำงานเราจะมีผู้ช่วยอีกหนึ่งคนนะคะ ทุกคนล้างแอลกอฮอล์เจล ล้างค่ะ แล้วก็สะบัดให้มันแห้ง ต่อไปจะเป็นชิ้นส่วนที่เป็นหมวกคลุมผมค่ะ หมวกคลุมผมเวลาถอดนะคะ น้องบอยทำให้ดู จะหยิบในส่วนของหมวกที่เป็นชิ้นส่วนด้านหลังแล้วยกขึ้นนะคะ ดึงออก ค่อยๆโน้มหัวลงไปตรงถังขยะนะคะ ถังขยะถุงแดงเรานะคะ แล้วก็ดึงออก แล้วก็ทิ้งลงไป อ่า ล้างแอลกอฮอล์เจลค่ะ ปึ๊บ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  สมมุติล้างแอลกอฮอล์เจล <laughs> ขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ไก่ goggle ค่ะ ใช้วิธีถอดเช่นกับ face shield เหมือนกับ face shield คือดึงสายข้างหลังนะคะ ยืดออกไปแล้วค่อยๆยกออกจากศีรษะ อย่าให้สะบัดกระเด็นกระดอนนะคะ โอเค พี่ผู้ชายทำดีมาก อ่ะน้องผู้หญิง เอาไว้ เออ เรียบร้อยนะคะ อืม น่ารังเกียจมากเลยนะจับ ของฉันเองนี่แหละนั่นน่ะ <laughs> นะคะ แล้วก็ล้างแอลกอฮอล์เจลค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ ถอดถุงหุ้มขาหรือว่า leg cover นะคะ นะคะ ถอดออกได้เลยค่ะ leg cover มันอยู่ในชุดเราเนาะ ตอนแรกมันไม่สกปรก เพราะว่าเรามีชุดหมีคลุมจำได้ปะ ดังนั้นเราจับได้เลย นะคะ ของคนที่มีเชือกก็สามารถกระตุกเชือกออกก่อนนะคะ สามารถกระตุกเชือกให้หลวมแล้วก็ถอดออกได้นะคะ จับด้านนอกได้เนื่องจากตอนนั้นจำได้ไหมมันอยู่ในชุดหมีเราดังนั้นมันจะไม่สกปรก ต่อไปค่ะ อ่าล้างมือด้วยนะ มือเปล่าอยู่นะคะ ตอนนี้ต่อไปคือส่วนที่สกปรกอีกที่สุดก็คือ เอ็น เก้าสิบห้า นะคะ เอ็น เก้าสิบห้า วิธีถอดเดี๋ยวดูแบบก่อนนะ เราค่อยถอดไปพร้อมกัน นะคะ จับเชือกเส้นล่าง จับสายรัดเส้นล่าง ค่อยๆดึงให้ข้ามศีรษะมา ค่อยๆที่สุด ห้ามกระเด็นสะบัดนะคะ ค่อยๆ โน้มหน้านิดนึง โน้มหัวนิดนึงได้ค่ะนะคะ ทำอย่างที่บอยทำนะคะ ดึงยืด ต่อไปเส้นที่สองข้างหลังค่ะ ดึงยืดมันออกมานะคะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่หน้าถุงขยะสีแดงอยู่แล้วนะคะ สามารถ ดึงยืด อ่า โอเค โอเค อ่า ล้างแอลกอฮอล์เจลค่ะ ปึ๊บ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  อ่า ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่ะยังไม่จบ ยังไม่จบ ต่อไปนะคะ คือขั้นตอนการเก็บขยะ อ่า ทุกคนเอาขยะที่เป็นของตัวเองใส่ถุงให้หมด เอ็น เก้าสิบห้า ยกให้นะคะ ใส่ซองซิปกลับบ้านไปเลยนะคะ อ่า ถุงขยะสีแดงนะคะ ก่อนจะเก็บทุกครั้งนะคะ ให้สวมถุงมือชิ้นใหม่ ให้สวมถุงมือชิ้นใหม่ สมมุติว่าทุกคนสวมถุงมือชิ้นใหม่ เก็บขยะใส่ถุงได้เลยค่ะ นะคะ ถ้าเรามีทีมทำงานเยอะ คนที่เก็บขยะอาจจะเป็นอีกคนนึง เข้ามาในพื้นที่สีแดง ซึ่งจะใส่ไม่ต้องใส่ชุดหมีนะคะ คนที่มาเก็บพวกขยะ ให้ใส่เป็นชุดกาว เป็นชุดกาว คล้ายๆเอี้ยมอะค่ะ ได้นะคะ แล้วก็ใส่แค่ surgical mask มาได้นะคะ เออใช่ใช่คือที่เขาใช้ชุดกันฝนใช่ไหม